สวัสดีครับ มา ลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ
We've been given many names.
เป็นแบบไหนมาดูกันครับ
Ghost runners, human-like killing machines, guardians, monsters, an extinct breed. That last one, while true for most, for us, naive. That kind of strength, that will to overcome every obstacle, that undying thirst to defy those who enslave us, that resentment, ironic disobedience. It kept us alive, hidden, rejected, forsaken. And now, with all the masters gone, the time has come to free ourselves at last. To remind everyone of what we once were. Dharma will finally pay the price it deserves. And there will be no one left to protect it. It's time to wake up.
The attack started about twenty minutes ago. The reactor team managed to contact us before they went down, but there's no way our reinforcements can beat the hammers to the central chamber. Except for you. Report once you're in position.
อาจากเหรอ เอ้า ทำยังไงวะ ดูปุ่มไม่ทัน แอล หนึ่ง ฮูด อ่า งงเลย
I'm in position.
Hi, Jackie. Let's get rolling.
จำเส้นทางเส้นทาง สัวไข่เนี่ย มีกันลูกปืนด้วย
The Hammers have a hell of a head start. No time to do it the usual way. I'll be your handler on this one.
That's not necessary.
Sure it is, Jackie. Sure it is, Jackie. I've always wanted to work more closely with you. Don't take
อืม
Don't take it away from me.
วิ่งเร็วมีไหมเนี่ย โดดอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ หลายหลายเราเล่นมาแล้วที่นี่มันอะไรของมัน ไม่ถึงต้องกระโดดลงข้างบนจาน
ว่ามันแค่เดือนหนึ่งตอนเราไข่ดาวมาไข่ดาวกี่เดือน
เดือนเดียว ก็มาแต่น้อยมันก็รู้ ไอ้เหี้ยตาน้อยนั่นเอามาให้แล้ว
ยังไม่ได้ถาม มันบอกเดือนนึงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังก่อนก็ได้
เดือนนึงก็ได้แล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องคิด
Ah, it's getting tricky.
ลืมพ่อลืมแม่มัน
But you should be fine if you use your, uh, air dash booster thingy.
โอ้อะไรจะตายง่ายเชียว ไอ้กุ้งบอกพี่หน่อยขายที่ไปแล้ว แล้วก็แล้วก็หนีเข้าไป หนีแบบไอ้คนนั่นน่ะคนที่ขายเขาไม่รู้ว่าบ้านนี้หลังนึงเป็นของอาแดงไง
มันเหรอ ขายไม่ได้
ขายไปแล้วเขาซื้อแล้วโอนแล้วอะไรเรียบร้อย แต่มันชื่อแกไงแต่ว่าแกไปบอกเขาว่าเป็นบ้านแกไม่ได้บอกว่าหลังสีฟ้า
ชื่อแกเหรอ
อันนี้ไงหลังสีฟ้ามันของอาแดงไงขายไม่ได้ แกไปขายเขาหมด
แค่นี้เอง
I know.
ไม่รู้จะสรรหาคำไหนพูดแกก็เกินไปไหม ชีวิตแก
กุ้งโทรมาเล่าดี
ชีวิตแกก็อยากจะลงไม่แหกบอกเลย
One shot.
ไม่รู้ เป็นนายหนาเซลล์ด้วย โอ้โดนก็จ้วกเดียวตาย อืมอ่อนแถววะ ผมก็
ต้องให้เดาไม่ได้
เออกินอาหารนี่เลย มาสิยังไม่คล่องเพิ่งเริ่มเล่น
What do they want with the reactor?
That's the million dollar question, Jackie. Best case scenario, make some threats, shake us down. Worst case scenario, blow this whole joint sky high.
นี่
Problem is, ever since this Ahriman character took over, the hammers have changed.
นี่จะบล็อกแกเลย ว่าจะบล็อกแกแล้ว ใส่ไม่ดี เนี่ยมันกระโดดไปตรงไหนแล้วทาง มันชิงชิง อาร์ หนึ่งเพื่อ อาร์ หนึ่งเพื่อแดด แดดเลย มันจะแดดไปไหนเนี่ย เออมีที่กระโดดให้กูแดดเหรอ วงกลมโฮสอ๋อสลับ แม่ออกเลขที่ เคยซื้อนี่เคยถูกสามตัวตรงเลย
เคยฝันคนฝันใช่ไหม
อืม เขาก็ซื้ออะไรไปดูทำนายฝันเลยซื้อตามนายฝันไม่มีจักตัวหากิน ซื้อไอ้นุ่นเหรอ ก็ซื้อไอ้นุ่น เขาได้ส่วนลด
ดูแต่ ตอนซื้อมันก็ไม่บอกตอนบอกมันก็ไม่
อ้าวทำไมมันข้างไม่ได้ save start เลยนะ
ไม่ได้เลยเอา
อะไร ได้แล้วกูก็ฮักเอาเลย ไปหาครูผู้ชายยิ้มดีเยอะ บอกนมพลอยเซ็ตแน่ครูผู้ชายโหดนะ อ้าวทำไมข้าง อะไรยุด เวลา เห รอ
They used to be your regular base-based bozos. Predictable and easy to manage. They stepped out of line, you just bait them with a carrot, then whack them with a stick, and the wheels keep turning.
อืมจะถึงอยู่แล้ว อืมนี่ดูเลยนะ อืม แม่โหดโหดทั้งโหดจริงๆโอ้โหโดนสอย โดนสอย โอ้โห ไม่ตรงมัน ถูกไหมเนี่ย โอ้โห ต้องเริ่มตรงนี้อีก โอ้โหสุดโหด
But now, they work differently. Now they have an agenda.
เจอท่าสุดโหดกูมึง
Bozos with agendas are the worst. They no longer want my carrots. Good thing you whack harder than a stick.
โอ้โหมีแต่กินหินเว้ย โดนอะไรวะ
So much chrome on these guys. Wonder if you've cut any of them before.
I wouldn't know. Who is he again?
อื
Ahriman? A major hard-ass.
ม ไงล่ะ
Judging by the fact...
เอ้ยหักมือ
Judging by the fact he single-handedly butchered all of the Hammer's top fighters to take control, allegedly.
ไม่ถึง
Not a lot of... Not a lot of info.
Look, the guy can fight and think. That's all I need to know to...
โอ้ตกล่องเนี่ย
Look, the guy can fight and think. That's all I need to know to understand he's a threat. But
เอ้าอะไร วะ
but don't you worry.
ด่วนโพดเอาปล่อยไหลแม่ง
With our powers combined, we counter him on every level.
เลยไม่โดนแล้ว ฟิวปัก
Besides, he might not show up in person.
I've got a feeling he
เชื่อ
You just had to jinx it, didn't you?
ไอ้ โบตุช วา อีโบตุชวาอีโบตุชวาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอะไรวะมันก็ไม่บอกเลยว่าอะไรลองหาแล้วโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ ตายรถไฟเหยียบ ขี่รถทางอีก ทางไหนวะ ดูอ่ะโอ้ยแม่ง มองไม่เห็นทางเลยไปทางไหน น่ะ สันดานเอ้ยเราไม่มีที่กูไปเหรอเนี่ย มองเห็นที่ไหนล่ะตรงไหน ว่าต้องก้อรถไปเหรอ นี่ไง อืมดีนะไวตา รู้จักโมแนบน้อยไปซะแล้ว คิดว่ากูเล่นไม่เป็นเหรอ อะไรวะ อุตส่าห์โชว์เท่ อื้อหืออยู่ฝั่งนู้นก็มี โอ้ จู่โจมเร็วด้วย โอ้โหเฮ้ยมากี่ตัววะเนี่ย รอมันมาตรงนี้ อ้าว กันไม่อยู่ มาสิมา มากูรอมึงอยู่เนี่ย มาสวะเฮ้อเฮ้อตายจอย มาจ้ะจ้ะ พี่ยากอะไรกับพวกเราสตรี
Bloodthirsty fuckers.
อื้อหือที่มันหลอกจริง หัวขาดครึ่ง อย่ามาหล่อแหลกกับฉันนะ
Time for your ninja rope to shine.
My what?
You know, the grappling hook, gun, implant.
It's called Gap Jammer.
That's the one, yeah.
กดตัวไหน สี่เหลี่ยม
Look, I know this ain't your first rodeo. I just want to help. Keep things smooth.
อ้ากดผิด สี่เหลี่ยมจ้า โอ้โหกดอะไรเนี่ย ก็เถอะ เกือบโต๊ะ ขึ้นไปตรงไหนได้วะ เอารถไปทางไหนเนี่ย ไปลงข้างล่าง ไปทางไหนต่อ เออ ไป อ้าวมันไม่มีที่ไป อีกแหละหายากอีกแหละ อืมแค่นี้แหละ ครับ แค่นี้นะครับ